สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile พอดีเจอคำถามจากลูกค้าหลายๆท่านครับ ช่างช่างดูให้หน่อยแบตเตอรี่เสื่อมหรือยัง วันนี้ก็เลยจะมาสรุปหัวข้อสั้นๆครับ วิธีการประเมินแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือของเรา ว่าสมควรเปลี่ยนหรือไม่ ง่ายๆเลยครับ ข้อแรกวัดจากความรู้สึกของเรา พยายามจำความรู้สึกครับว่าวันๆหนึ่งเราใช้งานประมาณนี้ เอาเป็นว่าในช่วงแรกๆครับ หนึ่งอาทิตย์แรก สองอาทิตย์แรกประมาณนี้ ให้จดจำวิธีการใช้ชีวิตของเราครับว่าแบตเตอรี่เวลาเท่าไหร่หมด เช่นว่าเราไปทำงานเช้าบ่ายๆหมด หรือค่ำๆหมด หรืออาจจะหมด สองสาม ทุ่มดึกๆ พยายามจดจำประมาณนี้ครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน แล้วจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ ตรงนี้ครับขึ้นอยู่กับความอดทนของเรา อยู่กับความพึงพอใจของแต่ละท่านๆนะครับ จะทนใช้ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าตัดสินใจเปลี่ยนได้เลย ส่วนข้อที่สองครับ แบตเตอรี่ลดลงเร็วกว่าปกติ เช่นครับ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานแป๊บเดียว หนึ่ง สอง สาม ชั่วโมง แบตเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้องคอยชาร์จใหม่เรื่อยๆ พอมาชาร์จใหม่ปกติ สอง ชั่วโมงเต็มร้อย ตอนนี้ชาร์จ ยี่สิบ นาทีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นอีกหนึ่งอาการครับ สรุปก็คือชาร์จเข้าเร็วเต็มเร็วลดลงเร็วครับ ต่อมาครับเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือแบตเตอรี่ลดลงข้าม step เปอร์เซ็นต์ เช่นว่าครับชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานไปครับลดลงเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สักพักเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียงลำดับครับ เช่นว่าลดลงจาก ร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการครับ อีกหนึ่งอาการยอดฮิตครับ ตรงนี้ดูได้ง่ายจากสายตาเปล่าๆเลยครับ แบตเตอรี่ครับ พอบวมก็จะเกิดแก๊ส ด้านในตัวแบตเตอรี่ครับ ทำให้พองขึ้นมา บวมขึ้นมา ทำให้ดันฝาหลังหรือว่าหน้าจอปริออกมาครับ ครับ ตัวนี้ตัวอย่างเช่น vivo เครื่องนี้ครับ ดันฝาหลังออกมา เนื่องจากอายุการใช้นานมานานมากกว่า สาม ปีครับ และตัวนี้เป็นคลิปตัวอย่างครับ แบตเตอรี่ iPad บวมดันที่หน้าจอ ตรงนี้อาการนี้สำคัญมากครับ ต้องเปลี่ยนโดยทันที หรือว่าด่วนที่สุดครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่ออุปกรณ์อื่น เช่นสายแพร หน้าจอฝาหลังครับ บางรุ่นสายแพรพาดผ่านที่แบตเตอรี่อาจจะทำให้สายแพรฉีกขาด หรือว่าอาจจะทำให้จุดต่อของสายแพรต่างๆครับ หลุดหลวมได้ อาการอื่นก็จะตามมาครับ ส่วน iPhone ตัวนี้ครับจะบวมที่ขอบ อาการนี้ครับสังเกตที่หน้าจอได้เลยครับ ก็จะมีแสงสีขาวเป็นเส้นของขอบแบตเตอรี่ครับ อาจจะทำให้จอรวนได้ครับ สรุปครับ อาการแบตบวมต้องเปลี่ยนโดยทันทีครับ หรือว่าเร็วที่สุด เพราะว่าอาจจะทำให้อุปกรณ์อย่างอื่นเสียหายไปด้วยครับ จากที่เราจะจ่ายน้อยๆ กลับเป็นต้องเปลี่ยนจอหรือว่าเปลี่ยน body ไปด้วยก็มี ข้อต่อมาครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับยี่ห้อโทรศัพท์ ราคาโทรศัพท์ สเปคตัวแบตเตอรี่ และก็วิถีของคนใช้งาน ใช้งานแบบไหนเล่นเกมหนักหรือเปล่าก็มีผลครับ เครื่องร้อนเร็วหรือเปล่า ใช้งานตากแดดปรับแสงจอสว่างมากเกินไปหรือเปล่าทุกอย่างครับมีผลหมด โดยอายุแบตเตอรี่ครับส่วนมากก็จะอยู่ สองถึงสี่ ปี แต่บางคนครับใช้ถนอมใช้น้อย อาจจะลากไปถึง ห้าถึงหก ปีได้เลยครับ ข้อต่อมาครับโทรศัพท์ออกอาการก็คือเวลาเราใช้งานเวลาเราจะชาร์จ เครื่องจะออกอาการเตือนครับ จะมีซอฟต์แวร์ที่แจ้งเตือนต่างๆ เช่นว่าแบตเตอรี่ error อุณหภูมิของแบตเตอรี่ต่ำเกินไป อีกหนึ่งอาการยอดฮิตครับ คือเครื่องดับเอง เปิดเอง วนโลโก้ ปิดเอง เปิดขึ้นมาใช้ได้ไม่ถึงนาทีดับไปอีกครับ และก็อาการเครื่องร้อนครับ ใช้ไปชาร์จไปร้อนเร็ว ส่วน iPhone ครับก็จะมีสุขภาพแบตหรือว่าเบต้าแบตครับที่คอยบอกถ้าต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมควรเปลี่ยนได้แล้วครับ มาดูวิธีการเลือกแบตเตอรี่ครับ ถ้าแบตทั่วๆไปตามท้องตลาดครับ ให้เลือกแบตที่มีมอก ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ หลากหลายตามท้องตลาด แล้วก็ดูระยะเวลาการรับประกันของเขานะครับ อีกแบบหนึ่งครับ ถ้างบประมาณถึงหรือว่ามีเวลาไปศูนย์ครับ ให้เลือกเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่แท้ก็ได้ครับ เพราะว่าการใช้งานจะได้ใช้ยาวๆ ราคาอาจจะสูงขึ้นและเสียเวลาไปที่ศูนย์ สิ่งที่สำคัญครับ ห้ามเปลี่ยนแบตจีนหรือว่าแบตก๊อปปี้เด็ดขาดครับ เพราะว่าอันตรายแล้วก็อาจจะทำให้เครื่องเสียง่ายครับ สุดท้ายนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ